จังไรทัน
มาสร้างวีรกรรมแถวนี้ล่ะ
เออมันเล่นออก
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับวันนี้ เราจะมาอัปเดตทีมงานลุงสีนะครับ ว่าวันนี้ มี ทีมงานมากี่คนนะครับแล้วก็จะทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะครับ
ปลูกยาว
ก่อนอื่นต้องไปตามหา โนอาก่อนนะครับ พอปล่อยออกมาปุ๊บก็หายปั๊บทันทีนะครับ ตอนนี้บึงสีก็อยู่กับ น้องหนุนนะครับ เราก็จะตามไปดู ว่าทีมงานลุงสี มีกี่คนวันนี้มาทำงาน จะต้องการกำลังเสริมหรือไม่นะครับ โอ้ยมาวันนี้ งาน เทเสาแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้น โอ้ ตกใจหมด ตอนนี้กำลังลื้อนะครับลื้อลื้อ ลื้อเพื่อนำแบบไปประกอบนะครับ ในช่วงเช้าก็ต้องทำการลื้อก่อน มื้อนี้ให้งานจะคนครับ
ยี่สิบคน
ว้าว ยี่สิบคนก็คือสิบ แล้วก็ยี่สิบครับนั่นนั่นสองคนครับ
คนมันเยอะ
ส่วนมากก็เดี๋ยวนี้จะทำประมาณสามคนนะครับ มันอยู่ในช่วงงานเทกันเนาะ
ครับ
ค่อยๆเป็นค่อยไปอากาศมันก็ร้อนนะครับนี่
งานไม่เยอะ
ที่ท่านเห็นนะคือ โนอานะครับได้ล่ามไว้บ่แม่นงัวนะครับหมานะครับ ฝรั่งน้อยของเราเองนะครับ ตอนนี้ช่างซ่อนก็จะกำลังเตรียมการนะครับ
เออพี่หนุนมาพี่ละบอก
สายลื้อ เรื่องลื้อนี่ถนัดแม่นบ่ช่างซ่อน
โอ้น่าเสีย
อ้าวโฟร์แมนมาคุมงานอีกแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดดอุ้มมาแน่ซ้อน เอาลงมา เจ็บขาได้ฮะยังมันโดด
โอ้ยมันจะลงมันก็ได้
อืมเล่น มาตรวจงานนะครับช่วงเช้า
พี่โนไปใส่แล้ว
ก็จะประกอบถอดประกอบทีละแปดต้นนะครับแล้วก็เท
แล้วพี่นนท์ แม่หนูรับได้หรอแม่หนูรับได้ต้องได้ค่ะ เนอะ
ปล่อยรถเอาจน โอ้ขึ้นไปแล้ว
โหน
เอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุน ช่วงนี้ก็คือช่วงเช้านะครับ กำลังรื้อแบบเพื่อไปประกอบ ใหม่ แล้วก็จะทำการเทนะครับ เราจะมาอัปเดตงานที่ตอน
โอ้ยไม่ไป ไปแล้ว
ปล่อยไปรถเสือกติดแบบนั้นนะ
พี่นนท์พี่นนท์
โอ้ยแม่บ้านออกกำลังกายแล้วผมรู้ว่าโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แล่นแล่นโอ้ย เบาหวานขึ้นแล้วเนาะ
ก้อยเสือกออกบ่ ไหนคะเชือกกัน
ในช่วงเช้าก็ลุงปางกับน้องซ่อนก็ ทำการรื้อแบบอย่างเดียวนะครับเพื่อไปประกอบนะครับ แดดก็เริ่มออกมาแล้วครับ เราจะมาดูระดับ คานที่เทแล้วนะครับจะ เท่ากันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงวางวางวางใส่เลยเนาะลุงปานเนาะ มันได้ระดับตอนเทแล้วเนาะ มันจะไม่ได้ปรับนะครับ ไม่มีการปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับ
พวกปลาเล่นบ้าว
เล่นอย่างเดียวนะครับ
ลุงเดียว
หืม
ลุงเดียว
ฮะ
ไม่เน้นเคยเห็นเขาว่าลบไวรัสลบไวรัสด้วยอีหยังไวรัส
บ่
แล้วไปหลับไปผมสิลงน้องยังโกน
อืมครับ
เร็ว
ก็ทำการกำลังถอดนะครับ
แล้วขึ้นแล้วพวก
ถอดแล้วก็เพื่อนำไปประกอบนะครับเราจะมาดูคานนะครับ คานที่เทเสร็จนะครับมันจะต่างระดับกันนะครับความตามความลึก ของคานนะครับ คานได้เสร็จเทเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ประกอบแบบเทเสาเทเสาอย่างเดียวนะครับ นี่คือระบบงานนะครับ ในช่วงเช้าก็จะมีการเตรียมงาน แค่การถอดแบบเท่านั้นนะครับ ความยากมันก็คือตอนเทนั่นแหละครับสูง จะทำให้การเทจะยากขึ้นนะครับ มาดูงานลุงปานทำงานช้าอืดอาดจน จะมาช่วยหรือมาคุมกันแน่ยังไม่รู้นะครับดูสีหน้าท่าทางนะครับ <laughs> เหมือนจะมาคุมซะส่วนมากนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนี่ มาดูนะครับ
แกะแบบก่อนเดี๋ยวค่อยช่วย
อ่า ซอยเบิ้งบ่ นี่ครับ ค่อยๆเคาะนะครับดัดเหล็กให้มันตรงแล้วก็ค่อยๆเคาะ ง่ายๆเองนะครับ ลุงปานนี่จะทำงานทำอะไรก็ได้ ง่ายไปหมด เราไปมาดูช่างซ่อนนะครับนะ นั่น เอาเอาไส้นุไส้นุกล้าไส้อยู่บ่ ฮะ บ่กล้าไส้
เอาไปเอง
อ๋อยัง ยังจะเอาไปเองบ่บ่ให้เว้าแมันบ่บ่ต้องให้เว้าแมันบ่ อืม
เขารู้อยู่แล้ว
อ่าเรามาดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะครับ แล้วก็เดินมา โอ้ไปแค่แค่นะ เอาแค่คลิปคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ